ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะไม่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน
ชีวิตเริ่มต้นด้วยการก้าวแรกที่เบาๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าทุกย่างก้าวมีความหมายและคุณค่า พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต ธรรมะที่เกี่ยวกับการเดินทางของชีวิต สอนให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว เพราะทั้งสองสิ่งนี้เป็นเพียงจุดหนึ่งในเส้นทางยาวไกล
ทุกข์และสุขสลับกันไป เหมือนทางที่มีขึ้นและลง แต่หากเรารู้จักเปลี่ยนทัศนคติ และมองเห็นคุณค่าของทุกย่างก้าว สายลมที่พัดผ่านก็จะไม่ทำให้ใจหวั่นไหวอีกต่อไป
พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าเราควรมีสติรู้ตัวในทุกช่วงเวลา การเดินทางของชีวิตจึงต้องใช้ความตั้งใจและความเอาใจใส่กับตัวเองและสิ่งรอบข้าง การเดินทางไม่ใช่เพื่อไปถึงจุดหมายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเรียนรู้ในทุกย่างก้าวเดินระหว่างทางนี้ การเพลิดเพลินกับการเดินทางในแม่บทนี้ คือการรู้จักยอมรับความจริงทั้งดีและร้ายในชีวิต
เมื่อเรารู้สึกขอบคุณในความเป็นไป เราจะมีพลังใจที่มั่นคง และปล่อยวางความกังวลเรื่องอนาคตและอดีต เรื่องราวของการเดินทางจึงไม่ใช่เพียงแค่การไปสู่เป้าหมาย หากแต่เป็นความสุขในทุกช่วงแห่งชีวิตที่เราผ่านไป ขอให้เราทุกคนเปิดใจยอมรับและเรียนรู้ที่จะเดินไปด้วยกันอย่างเต็มใจและสงบ